ขุมทรัพย์ ‘น้องปีใหม่’ ออกมาเฉลยพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกค่ะ ก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนกรี๊ดฝันเป็นจริง แอฟ ทักษอร ทิมพิธาเจอกันแล้ว แถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กัน เรียกว่าเป็นเสียงฮือฮาอย่างมากเมื่อพระเอกหนุ่มนนกุลได้เปิดตัวคบหากับสาวแอฟ พร้อมยังประกาศชัดพร้อมเป็นครอบครัวและดูแลน้องปีใหม่ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปย้อนบทสัมภาษณ์ของน้องปีใหม่กันในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองค่ะ น้องปีใหม่ได้ตอบเรื่องความของแม่แอฟทำเอาทุกคนกรี๊ดกันทั้งสตูดิโอ แล้วในรายการปุ้ยพิมลวรรณยังได้ถามน้องปีใหม่ว่าคุณแม่มีคนเข้ามาจีบบ้างหรือยัง ซึ่งน้องปีใหม่ตอบแล้วค่ะว่ามีแน่นอน และเมื่อโดนถามว่าเป็นคนเก่าหรือคนใหม่น้องปีใหม่ก็ตอบว่าคนใหม่ค่ะ และปุ้ยพิมลวรรณถามต่ออีกว่าอายุน้อยกว่าหรือเยอะกว่าแม่ ทางด้านน้องปีใหม่ตอบกลับทันทีค่ะว่าอายุเท่าๆกัน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาด้อมส้มเฮกันอีกครั้งค่ะว่าเข้าไปได้ส่องอายุของทิมพิธาแล้ว 42 ส่วนของแอฟนั้นอายุ 42 ปีเหมือนกัน อย่างไรก็ดีก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่างานนี้น้องปีใหม่หลอกแฟนคลับแล้ว เมื่อล่าสุดนี้คุณปู่ไพวงศ์คุณพ่อของสงกรานต์ได้ออกมาเปิดเผยถึงความรักของลูกชายสงกรานต์โดยได้บอกว่ารับทราบเรื่องแล้วและพร้อมบอกว่ายังรักแอฟเหมือนเดิมในฐานะของคนเป็นพ่อจะไม่ขอยุ่งเรื่องนี้เพราะโตๆกันแล้ว ในฐานะปู่ก็จะดูแลหลานน้องปีใหม่ให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ